สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อ part ที่แล้วนะครับ ผมไปตามหาแบ็คเชอรี่ยังไงก็ไม่เจอนะครับก็เลยมาตามหาใน part นี้ก็โอเคได้มาสอนนะ กับการทำแผนที่นะครับโอเค ก็เดี๋ยวใน part นี้ครับแผนที่เราต้องมาละ ใช้ผ้า โอเค ไปครับแผนที่อัปเดตมาเลย มันต้องได้แหละ ครับติ้งโอเค map view อัปเดตครับโอเค นี่ map แล้วเราอยู่ตรงกลางด้วยครับตรงกลาง map มีลำธาร โอ้ยไอ้ถ้ำที่เป็นคริสตัลนี่คือสามารถ pickaxe ไปขุดได้นะครับแล้วเอาคริสตัลมาทำอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะได้อะไรสักอย่าง limit มี แล้วก็อีกถ้ำนึงอยู่ข้างหลังเรานะครับ มันมีถ้ำนึงด้วย หลังบ้านนะครับประมาณนี้แล้วก็เข็มทิศผมว่ามันไม่น่าจะใช้นำทางนะครับอาจจะเป็นไว้ดูทางเฉยๆไว้ดูทิศนะว่า เราสามารถเดินทางนู้นทางนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ อาหารผม <laughs> อาหาร เอา stick ไป ใช้ก่อไฟครับ เดี๋ยวทำอาหารก่อนตอนนี้ไม่มีอาหารกิน เห็ด2แล้วทีเดียว ทำสัก2ชุดป่ะ นี่เห็ดนี้เราได้เยอะ อ่ะแล้วก็ไม้ stick นะผมก็นึกว่าใส่ไอ้ท่อนเดียวแล้วมันจะเต็มไม่ใช่ครับมันใส่ประมาณ6ท่อนนะถึงจะเต็มนะครับ6กิ่ง6กิ่งประมาณนี้ ได้แล้ว1ครับโอ้ยมาเลยเดี๋ยวนี้ทำอาหารกินก่อน <laughs> สดเลยแล้วกันครับโอเคขอบคุณครับ อาหารหลักในตอนนี้เลยเห็ดจินนะครับพูดถึงเรื่องอาหารนะครับมีอย่างหนึ่งที่ผมยังเอามาทำอาหารไม่ได้ก็คือไอ้เจ้าปลาใช่ เอาละก่อนเราจะออกเดินทางใน part นี้เดี๋ยวผมขอไป ตามล่าเจ้าปลามาทำอาหารไปด้วยนะครับเผื่อมันจะเพิ่ม เขาเรียกว่าหลอดอุณหภูมินะเพราะว่าเรา เดินไปไม่ได้ไกลหรอกนะครับถ้าสมมติมืดก่อนอย่างเงี้ย อุณหภูมิมันก็เพิ่ม นะครับก็เป็นหนาว เราอยู่ไม่ได้ ใช้เศษผ้า1แล้วก็เชือก2 stick 6โอเคครับ จัดมาโลด เศษผ้า1เชือก2 stick 6โอเคครับ ได้เวลาโรยปลา ครับมา นี่ครับ fishing โอเค fishing rod ช่อง3ครับ เฮ้ยมาเรียวบิดตกปลา อย่างเทพด้วยครับ ก็ตอนนี้ยังตกไม่ได้มันยังไม่มีบ่อตก โอ้ยแล้วมาตกปลา ตอนกำลังจะมืดเนี่ยนะฮะ แล้วปลามันจะอยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้กันนะว่าเทคนิคการตกปลาตกยังไงนะครับ ดูกลางบ่อก่อน ลิสอิน มันใช้ลากเหรอมันลากได้ด้วยนะครับ สูตรในการตกปลามีหรือเปล่า อะ เอาเดี๋ยวได้แล้วเหรอ ถามจริง ไอ้เรามันจับยังไง เฮ้ยเอ้า หลุดเหรอ เจ็ดตัวเรา วิธีตกปลาอยู่ไหนครับ โอ้มันต้องลาก เหยื่อมาเรื่อยๆ หรือต้องลากไปที่ที่มันมีน้ำผุดขึ้นอ่ะตรงนั้นจะเป็นปลาที่มันขึ้นมาหายใจนะครับอาจจะเห็นเหยื่อเราเลย อ้าวติดอีกแล้วครับ คือมันจะ จับยังไงอ่ะ คือเราต้องดึงสวนทางกับเจ้าปลาใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเรามีปลาไปรู้เราต้อง หลุด เริ่มท้อกับการตกปลาแล้ว เฮ้ยเจ้าปลามานี่ วันนี้ข้าต้องได้กิน ติดแล้วครับ ว่าต้องโยกไปคนละทางกับปลาชัวร์ ถ้าเขียไอ้ตรงนี้มันขึ้นสุดมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดูต้องยื้อคนละฝั่งยื้อคนละฝั่งมานี่ หลุด มันจะเอายังไงผมอยากกินปลาแล้ววันนี้ผมจะได้กินไม่น่าจะมื้อละ เอาละครับมันต้องมีความพยายามไป ต้องให้ได้ต้องให้ได้โอเค มันต้องมีวิธีแหละในการยื้อกับปลา ถ้ายื้อสุดล่ะ ขีดสุดถ้า มันต้องอยู่ประมาณขีดกลางๆนะครับ ถึงจะได้ผมว่า ลองดูเดี๋ยวก็ได้ครับเดี๋ยวก็ได้ ไม่ติด รอปลา ตรงนู้น ไปไกลแล้วเราค่อยลากมา โอ้โหแล้วไปติดอยู่ไกลด้วย ประมาณกลางๆน่าจะได้จึบดึงมา มาดิเยอะกับพี่มาดิ มีประสบการณ์ตกปลาเยอะอยู่นะ เอาดิ จะไปไหนโอ้ตัวใหญ่ชัวร์ครับตัวเนี้ยตัวใหญ่ชัวร์ แล้วมันลากกลับมาไม่ได้หรอ ไม่เห็นมันจะเข้าฝั่งให้เลยครับ <laughs> ถามจริง จะเข้าฝั่งให้ตอนไหน เดี๋ยวมืดแล้วครับตอนนี้มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว โอ้เข้ามาอยู่นะแต่ โคตรไกลโคตร โคตรไกลอ่ะจะบอกยังไง เราต้องปล่อยมันยังไงวะเนี่ย ยื้อมาหน่อยยื้อมาหน่อย โอ้ชาติหน้าถึงได้กิน <laughs> ผมยื้อแล้วนะ เดี๋ยวมันไม่ไหวอ่ะ โอ้อุณหภูมิตอนนี้ตัวผมลดด้วยเอาตายครับ เราจะตายก่อนจะได้กินปลาไปเนี่ยผมว่า มันตื้อจริงอ่ะ มันจะกด สรุป ตูไม่ได้เหมือนเดิม กลับบ้านแล้วกัน นี่มาตอนเช้าเลยฮะ ตกมันทั้งวันเลยแล้ววันนี้เราต้องได้กินเนื้อวันนี้เราต้องได้กินเนื้อมาแล้ว หนึ่งที่มีนกเป็ดแถวนู้นด้วยครับ โอเคตอนนี้มาตอนเช้าแล้วครับ ต้องให้ได้อะวันนี้ ต้องได้สักตัวนะขอเหอะ <laughs> ขอละขอเอ้ยเอาแล้วมาแล้วพี่ มาแล้วมาเลยมาแล้วมาเลยมาเลยยิ้ว ตัวแรกครับตัวแรกมาเลย เราต้องยื้อให้ได้ยื้อมานี่มานี่ เขาฟังมาเขาฟังมาไกลแล้วไกลฝั่งแล้วไกลฝั่งแล้วไกลแล้วไกลเต็มทีแล้ว ไกลเลี้ยวไกลไกลไกลจะได้กินเนื้อแล้วเดี๋ยวมาเลยมาเลยมาเลย ไอ้อะ มานี่ครับเดี๋ยวเราถอยขึ้นฝั่งได้ปะ หมดเอ้ยดีนี่มันใกล้ได้แล้ว เอ้ยเดี๋ยวจะขาด เอ้ยทำไมมันไม่เข้าใกล้ตัวเราเลยวะมันติดฝั่งอยู่นะ เดี๋ยวไอ้เชือกผมจะขาด หรือเราต้องไปหยิบเอาใน หยิบเหรอมันหยิบได้ปะ อยู่ใกล้น้ำเหรอ เราลงไปหยิบได้ปะ มานี่ดิมานี่มานี่กดมานี่กด มานี่สิจ้ามานี่ โอ้ยโอ้โหแล้วมันยิงไปไกลด้วยนะ มานี่เลยมานี่มานี่ เชือกขาดไหนเชือกขาดโอ้ <laughs> ปลาตัวเดียวได้ยื้อเป็นชั่วโมงเลยอะ อยากให้ต้องได้ลงจับในน้ำเลย มานี่ดิ มานี่มานี่เลยมานี่มานี่ เอาเฮ้ยเอาได้จริงเหรอเฮ้ยนี่ครับได้แล้ว เลดฟินนี่ครับปลาแดง หนัง โอเคได้เปล่าเฮ้ยนี่ได้หนังกับเนื้อมาแล้วครับ อุ้ยเนื้อปลานี่เพิ่มอุณหภูมิครับกินดิบก็ได้นะครับกินสุกก็ได้อุ้ยอย่างดีเลย แล้วทำเอาไปปรุงอาหารกับเห็ดน่าจะเพิ่มอุณหภูมิแล้วก็เพิ่มหลอดอาหารเยอะครับโอ้โห แล้วเนื้อไอตัวหนังปลาน่าจะไปทำอะไรสักอย่างครับโอเคแล้วก็นะครับการจับปลาผมว่าเราต้องไปหยุดไอเนี้ยไอตรงบริเวณน้ำลึกๆนะครับนิดนึงนะว่าต้องลอง เพราะว่าผมอยู่บนบกนิดนึงอ่ะแล้วมันไม่ได้นะครับ โอเคต้องลองครับ มาดูจะใช่หรือไม่นะครับมา ยิงกับเองไปเลย ยิงไปซ้ายข้าไปขวาแล้วกัน นี่ปลาตัวนี้แรงฮะแรง แรงว่ะ ดีเอาดีใกล้แล้วเอ้าใช่จริงครับเราต้องอยู่ใกล้ๆน้ำให้ใกล้ที่สุด บนฟิตนะกระดูกปลา ปลามีหลากหลายชนิดมากนะครับ หยิบมา แล้วเนื้อปลาก็ได้หลากหลายด้วยครับ คนละชนิด ขออีกตัวละกัน มา <laughs> เริ่มมันฮะเริ่มมันตกได้แล้วเริ่มมันครับ อ้าวมาอีกเอ้ย ยิ่งอยู่ใกล้น้ำนี่เบ็ดยิ่งติดปลาบ่อยครับ อ้าวแป๊บๆได้เอ้ย ปลามาอีกเร็วครับ เราจะตกมันให้หมดบ่อนี้แหละนะครับ เพื่อไปทำอาหาร แต่ดีนะมันเนื้อปลามันเน่าไม่เปลี่ยนอ้าวโอ้ <laughs> ถ้าเน่าเป็นนี้บอกเลยครับผมว่าวุ่นวายเลย แถมในป่าไม่มีตู้เย็นให้แช่ด้วย เฮ้ยเอา ติดปุ๊บได้ปั๊บเก็บมา2 ชิ้นแล้วครับตอนนี้เนื้อปลาชนิดเดียวกัน แล้วไม่แน่มันอาจจะมีบ่อใหม่นะครับใช่ใช่อาจจะมีบ่อที่หนึ่งแล้วก็จะมีปลาชนิดใหม่ ตอนนี้ผมสะสมได้2 ชิ้นนี่แหละมาครับมา นี่ประสบการณ์เริ่มมาครับปลาอีก1ตัว โหได้กระดูกมา4 ชิ้นแล้วครับโอเคขอตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ เราจะได้ไปทำอาหารแล้วก็ไปออกสำรวจแมปสักที <laughs> โอ้โหรอนานจริงนะครับก็จะตกปลาได้ เอาไม่ได้ เอาตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเลยครับ อ้าวมาแล้วมาแล้ว การตกปลาเป็นชีวิตจิตใจครับ มา ได้กินเนื้อแล้ววันนี้ หลังจากที่แบบ กินแต่เห็ดเป็นอาทิตย์แล้วนะ กินเห็ดมา 2-3 พันแล้วนะครับ โอเคตัวสุดท้ายครับไปละโอเค หมดแล้วฮะเอ้ยเราจะได้กินเนื้อแล้ว โอเคเก็บเห็ดไปปรุงอาหารด้วยครับ ปรุงอาหาร เอาเห็ดเฮ้ยเดี๋ยวไอเห็ดตัวนี้มันเห็ดมีพิษอันแน่เอาไปเลยใช่เปล่า ใช่ใช่ใช่จริง 25% ผมจำได้มันเป็นเห็ด สีแดงนะครับ มันเป็นสีที่ฉูดฉาดนะพวกเห็ดมีพิษ ไอเบ็ดตกปลาเกี่ยวเลยแล้วกันนะไม่ได้ใช้แล้วครับ แล้วก็เอาอะไรมาไอเนื้อปลาไว้นี้แหละ เอาลองปรุงเห็ดมีพิษกับไอตัวเห็ด ใส่อะไรบ้างมาเนี่ย อันนี้แล้วกันโอเค แป๊บเดี๋ยวลองทำดูอาหารสูตรใหม่นะครับเนื้อปลาซาดิน นี่เพิ่มโอ้โหอุณหภูมิอย่างเยอะนะ ผมว่าทำแค่เนื้อปลาก็เยอะแล้วนะ ใส่นี้ไปอีก ตอนนี้เอาเห็ดมีพิษใส่แล้วกัน นี่เห็ดมีพิษเพิ่มหลอดเลือดด้วยครับแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิจนสุดแหละ โอเคทำมา แล้วก็ไม้ไม่มี เก็บมาในตัวด้วยเมื่อกี้สามอัน น่าจะไม่พอครับ ต้องไปเอาเพิ่ม ปิ้งปองเรียบร้อยครับ ซุปปลาซาดีน โอเคขอบคุณครับ อาหาร โอเคกินนี้ไปไออาหารโลนี้เดี๋ยวผม จะเก็บไว้กินเวลาเดินทางครับเพราะมันเพิ่มอุณหภูมิ และพวกเห็ดนี้ เก็บไปแล้วกันครับเห็ด อะไรที่กินได้เก็บนี้ครับ กระดูกมัน ไม่ได้มันเอาไปทำอะไรรู้สึกผมจะเห็นอยู่นะ ไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวเก็บไว้นี้แล้วกันครับโอเค เบ็ดเราไม่ต้องไปเราไปแค่ล็อกพิกกับขวาน เพื่อไปฟาร์มครับ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะตรงอะไรที่ใช่กลางป่าทำมัน หรือเป็นพวกของตกแต่งเหรอรู้สึกเหมือนคุ้นๆอยู่นะ ไม่ใช่อ่ะ มันนี่ โอเคช่างเลยแล้วกันนะครับ ไปสำรวจตอนนี้ก็น่าจะได้นะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปดูไอ้หลังบ้านแล้วครับ ในตรงเนี้ย มันมีที่ไปอยู่ตรงที่คือตรงนี้ครับโอเค เพราะว่ามันรู้สึกจะมีถ้ำนะครับหนึ่งถ้ำว่าในถ้ำอ่ะมันจะมีบูปินอยู่ ใช่เฮ้ยเดี๋ยวอูน้ำผมเอามาแค่ นิดเดียว จะไหวอยู่นะ นี่ครับถ้าเราเดินสำรวจเรื่อยแมปก็จะเปิดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเดิน ใช่เข็มทิศไม่ต้องใช้ก็ได้ สะดวกสบาย เปิดเข้าไปอีกมา จะเดินวนไกลก็พอ เอาเจอพื้นที่ใหม่เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมเจออะไรวะนั่น คงไม่ใช่หมาป่าธรรมดานะถ้าเป็นพี่บีเลย เฮ้ยมันมีรูปดวงตาขึ้นด้วยนะครับ เอาวิ ดูแล้วมันเฝ้าไอ้ สิ่งปลูกสร้างนี้ด้วยนะครับ เอาแล้วพี่หมีพี่โอ้อยู่ไกลนู่นเลยนู่นเลยมองไม่เห็นหรอก คิดดูว่าจะมาฟาร์มตรงนี้อยู่ แล้วถ้ำมันน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ น่าจะเข้าไปฝั่งนู้นเลยอ่ะ อุ้ยเอาเรื่องอ่ะ พี่หมี เราต้องย่องไป เฮ้ยเอามันมีป่าด้วยครับเอานี่ถ้าเราอยู่ในพุ่มไม้อ่ะไอ้รูปดวงตาก็จะหายไปครับตอนนี้ก็จะมืดสวัสดีพี่หมี ผมว่านะครับไอ้พื้นที่ที่พี่หมีเขาอยู่น่ะผมว่าน่าจะเป็นทางเข้า ถ้ำนะครับ แล้วก็ผมก็เลยหลีกเลี่ยงมาทางนี้ <laughs> ผมไม่ไหวนะครับถ้าไปเจอพี่หมีผมว่าน่าจะโดน ตะครุบแล้วก็ซีบ้องเท่งไปเลยตอนนี้ไม่มีอาวุธนะครับ แล้วก็นะครับผมเข้าไปดูไอ้โต๊ะคราฟนะครับรู้สึกมันจะมีเต็นท์ด้วยนะครับ ว่ามันอาจจะให้เราเดินทางแบบไกลๆแล้วก็แบบไปนอนที่นู่นที่นี่ได้นะเพราะแบบ คือเราเดินไปได้ไม่ไกลนะครับเฮ้ยดอกไม้ใหม่นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะง่วงนอนก่อนนะครับดอกไม้ใหม่ว่า โอเคเก็บไปก่อนนะครับดอกไม้ น่าจะไปปลูกได้นะครับโอเค <laughs> กินไม่ได้ ผมเก็บด้วยผมก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งแล้วแหละนะครับ <laughs> ไม่เก็บไป ไว้ในตัวหรอกนะมันทำอาหารไม่ได้นะถ้าไปปลูกก็ว่าไปอย่างแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ปลูกครับตอนนี้เราหาพื้นที่ก่อน ตอนนั้นพูดถึงเรื่องเต็นท์ใช่ไหมครับก็คือผมว่าเราน่าจะไปแคมปิ้งได้นะครับใช่แคมปิ้งนอกพื้นที่ คือถ้าเราจะไปแบบทั้งๆแบบนี้แล้วกว่าจะกลับเนี้ย มันมืดก่อนแล้วก็เราต้องนอนก่อนนะครับ เพราะไม่งั้น เราจะหนาวตายกลางทาง เฮ้ยอันนี้พืชใหม่อีกแล้ว สดอันนี้ไปครับ เอ้ยรถอันนี้เป็นดอกไม้แล้วครับ แต่อันนี้เป็นทุ่งดอกไม้ครับฝั่งหนึ่งอ่ะ โอ้โหแมปใหญ่พอสมแล้วก็เจอพื้นที่ใหม่ในการฟาร์มของโอ้โหแล้วก็คือฟาร์มบ่ได้ของเต็ม <laughs> โอ้ sorry ฮะเอ้ยผมฟาร์มไม่ได้ของเต็ม แต่อย่างน้อยเราก็รู้นะว่าพื้นที่ตรงไหนที่เราสามารถไปเก็บได้นะก็คือเรามี map แล้วนี่จำที่ที่เรามาได้อยู่นะครับ map มันไม่กว้างอะ ว่าต้องหาบูปินครับใช่ ต้องหาบูปินที่เกี่ยวกับเต็นท์มันถึงจะแบบเดินทางได้ไกลกว่านี้ เราต้องเข้าถ้ำอันนี้อะไรหินเหรอ เฮ้ยเห็ดใหม่อีกแล้วเห็ดใหม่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 เราต้องเก็บฮะ เก็บของใหม่ๆมันเป็นพื้นที่ใหม่ครับ ก็คือจะมีแต่ของใหม่ๆเท่านั้น อันนี้ก็เต็ม เอาล่ะเดี๋ยวผมว่าไปตามหาบูปิ้งกันก่อนดีกว่านะครับเผื่อมันจะได้เป็นตัว เต็นท์นะเผื่อเราจะได้ไปนู่นนี่ได้ไกลกว่าเดิมนะครับว่าพี่หมีมันไม่น่าจะได้เฝ้าทางเข้าหรอกนะ เป็นพืชชนิดใหม่นะครับเก็บแล้วตอนนี้ พี่หมีอาจจะอยู่อีกฝั่งก็ได้นะ นี่สมมติเราเดินตามช่องนี้ไปอาจจะเจอ นะครับทางเข้า พี่หมีคงไม่อยู่นั่นนะครับ ใช่อาจจะใช่ก็ได้ นี่ไง เราเจอแล้วเราเจอเห็ดมีพิษครับ ไม่ใช่ว่ามีตัวอะไรในนี้นะ ถ้ำใหม่ครับเขียนบันทึกเลยคริสตัลอีกแล้ว เรือบูปินก็ต้องอยู่ในถ้ำโอเคใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นพื้นที่ใหม่เนี่ยครับผมว่ามันจะอาจมีบูปินซ่อนอยู่ ได้อะไรครับ เต็นท์บูปิน เราปลดล็อกเต็นท์แล้วครับตอนนี้ แล้วที่เหลือก็จะเป็น หลายอย่างนะผมไม่รู้ว่าอะไรบ้าง มีเต็นท์อาจจะต้องมีหม้อทำกับข้าวหรือไม่ก็แคมป์ไฟครับใช่ใช่ ไอ้ตรงนั้นแหละที่เราต้องมีเอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเดินตรงไปคือไปเจอพี่หมีเลยนะครับดูดิมีเสาตรงนั้นด้วย งั้นเราก็ต้องอ้อมครับ เราจะไม่ไปเอา เขาบอกให้ กด control คือนั่งครับ นั่งเพื่อไม่ให้พี่หมีเจอ โอเค เราก็ไม่ไปหาพี่หมีน่าจะดีกว่า ฮะ ใครเอาบูปินมาทิ้งไว้เดียวเนี่ยเอาเดี๋ยวผมเดินลงทางเหรอ เอาไม่ใช่นี่ก็อยู่ใกล้ๆบ้านครับ เดี๋ยวโตแล้วบูปิน ใครมาวางไว้นี่ครับอะไรเอ่ยแคมป์ไฟ and campfire cooking kit เอาแคมป์ไฟมาครับแคมป์ไฟกับเต็นท์เรา unlock แล้ว เดี๋ยวดูได้เวลาออกเดินทางแบบไม่ต้องอยู่บ้านนะครับ มีแคมป์ไฟแล้วก็ตัดไม้นู่นนี่นั่นแล้วก็ไปตั้งแคมป์ข้างนอกครับ เอาละ blueprint unlock มาแล้วเฮ้ยน่าจะปลดล็อกหมดทุกอันมา ใช่เปล่า คือไอ้บูปินนี้มันไม่ได้เป็นสถานที่ที่เป็นแบบถ้ำหรือเป็นสถานที่ใหม่นะครับ <laughs> เดินหลงทางมาไงก็ไม่รู้ ตอนแรกจะเดินกลับบ้านนะแต่เดินยาวไปหน่อย <laughs> เดินหลบพี่หมีครับ เอาละเข้าสู่วันที่10เป็นที่เรียบร้อยนะครับเช้าวันที่10อันสดใส ที่เราต้องมาดูว่า บูปินเรา unlock หมดยัง ยังครับเหลืออีกหนึ่งอันไม่รู้เป็นอะไรนะครับบูปินอีกหนึ่งอัน เห็นแต่รูปมันคล้ายๆกับที่เก็บของมั้งนะครับเต็นท์เราได้แล้วแคมป์ไฟก็ได้แล้วนะครับเอ้ย แล้วได้พร้อมกับหม้อด้วยครับนี่ หม้อโอ้โหแล้วต้องพกหม้อกับแคมป์ไฟ พกเต็นท์ไปด้วยเหรอ ในการเดินทางนะครับผมว่าถ้าเราเดินทางไปไกลจริงนะครับกระเป๋าอย่างหนึ่งแล้วก็เสื้อผ้าครับ แล้วก็ไอ้เสื้อผ้ามันจะ ใช้ ห้องเย็บผ้านะในการทำกับกระเป๋าด้วยแล้วคือประเด็นผมไม่รู้จะหาไอ้ dog bed stem นี้ยังไงนะครับไอ้เป็นกิ่งไม้แบบ เป็นต้นหญ้าหรอหรือเราต้องทำไอ้นั่นก่อนเปล่า ไอ้เรือนกระจกนะครับ บ้านสีเขียวอะ เนี่ยครับ มันใช้กาว กับไอ้ตัวแผ่น เหล็กนะครับ ถ้าลองทำแล้วลองปลูกพืชอะ พืชมันปลูกได้กี่อย่าง คือมันน่าจะไว้ปลูกพวกผักอะไรอย่างงี้ป่ะ ผักผมมีอยู่นะครับนี่เมล็ดซีดมี2อัน แล้วคือไอ้กิ่งก้านตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันจะหาได้จากที่ไหนนะครับมันต้องออกเดินทางแล้วก็หานู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะตัดต้นไม้อันนี้ก็ว่าไปอย่างนะครับ ผมลืมไปว่ามีพื้นที่หนึ่งที่ผมยังไม่ได้เคลียร์นะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านซะด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาเคลียร์ก่อนเดี๋ยวไปคลิปแล้วกันนะครับนี่มาเลยครับเพื่อจะได้ไปทำ ห้อง greenhouse สักทีนะบ้านสีเขียวนะ อุปกรณ์น่าจะครบ มันใช้แผ่นเหล็กใช้พวก ไอ้ลวดเหรอลวดกับ แท่งเหล็กมานะครับ นี่น็อตพวกนี้จำเป็นเลยครับ พื้นที่ไหนที่เราสามารถฟาร์มได้ก็ฟาร์มไปก่อนนะ พื้นที่ไหนที่เจอหมีนี่ไม่ไหวเลยอะแล้วมันไม่รู้วิธีการรับมือด้วยนะครับ เอ้ยหรือเอารังผึ้งไปล่อฮะ ใช่เพราะผมเดินผ่านบ่อยนะรังผึ้งแต่ไม่ได้เก็บสักที ผมกลัวโดนผึ้งต่อยนะ <laughs> เลยปล่อยไว้ก่อนตอนนี้ไม่ได้ใช้ครับ โอ้ยมาเศษผ้า เฮ้ยได้เมล็ดอีกแล้วเอาไปปลูกเก็บไปเลย อ้าวเมล็ด จังเยอะครับเก็บไปเลย เก็บมา ลวดแท่งเหล็ก โอ้ของฟูแล้วครับเก็บแค่นี้นะ ของเต็มเลย โอเคขอให้เก็บให้หมดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอะไรอีก เฮ้ยยังไม่ฟูยังไม่ฟูเก็บได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ หมดแล้วครับ นั่นต่อไม้ใช่ปะ นั่นไงกล่อง <laughs> โอ้หมดที่ไหนเนี่ยบางกล่องมันแอบมาซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Blackstone Water ผาหินดำ หน้าผาหินดำ เป็นสถานที่ที่ได้จดบันทึก โอเคจบตัวเฉย แล้วตอนนี้สึกหิวข้าวด้วยนะ หิวข้าวหิวน้ำ เฮ้ยมันมีจุด mark บอกอะไรอะ เดี๋ยวนะ ซดน้ำก่อนครับ โอ้แล้วไม่ได้เอาอาหารมาด้วยครับจะตายไปแล้ว ไม่เมื่อตอนผมมามันยังอาหารยังเยอะอยู่เลย แล้วตอนนี้ทำไมอาหารเหลือแค่นี้โอ้กลับบ้านหมดเลย มัน mark พิกัดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว จิ้งจอกเดี๋ยวอย่าป้า <laughs> อย่าเพิ่งเดี๋ยวเราทำอาหารก่อนหมู ดูได้เดี๋ยว เอามากินเดี๋ยวอู้จะตายแล้วเลือดลดไหมเลือดลดไหมเก็บของก่อนเก็บของก่อน ของไปครับ ของไปอาหารก่อนอาหารกินอะไรที่แบบพอประทังชีวิตก่อน อันนี้กินได้โอเค เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคฟื้นแล้วฟื้นแล้วเอาอันนี้มาทำอาหารโอเคแป๊บนึงครับแป๊บนึงเมื่อกี้ผมเจอจิ้งจอกแฮะ ทำไมมีจิ้งจอกอยู่ครับ สุนัขจิ้งจอก เฮโต โอเคเดี๋ยวทำไว้อีกหนึ่งอัน <laughs> เดี๋ยวตายครับเมื่อกี้ไม่ได้พกอาหารไปเลยครับมัวแต่คิดว่าจะไปฟาร์มอย่างเดียว เฮ้ย เจอไอ้จิ้งจอกนะครับคุยได้ด้วยนะ เอาละอย่าบอกนะว่าเราสามารถเลี้ยงได้ครับ เอาวุ้ยเราจะมีเพื่อนอยู่ในป่าแล้วครับ จิ้งจอกน้อยโอ้โหน่ารักด้วย มันอาจจะแบบมา อาจได้กลิ่นแบบเราทำอาหารอะไรอย่างนี้ครับก็เลยแบบมาอยู่บ้านเราโอเคครับ part หน้านะครับเราจะได้รู้กันว่าจิ้งจอกนี้จะมาอยู่เราหรือให้เรารักษาหรือเป็นอะไรอาจจะมาขอข้าวกินก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบกันโอเคก็สำหรับ part นี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ